สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมeieiko ฮัสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะฮะเราก็ได้นะฮะการเปิดสำรวจนะครับในโซนการเล่นใหม่นั่นเองนั่นก็คือผมเวลหนึ่งร้อยสิบห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเออเดี๋ยวเราไปสู้กันดีกว่านะครับดูซิว่าสำรวจเวลหนึ่งร้อยสิบห้าจะโหดขนาดไหนนะฮะขึ้นมาครับโปรไฟล์โกเคสึนะฮะก็ซึ่งเป็นส่วนของอนิเมะนะครับซีซั่นที่สองนั่นเองครับตอนที่โกเคสึนะครับเข้ามาถล่มลานประลองนั่นเองครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะฮะเปิดมานะครับก็จะเจอปีศาจบาคุซันเลยทีเดียวนะฮะแต่ก่อนอื่นเราขออนุญาตปรับแต่งทีมนิดนึงนะฮะเออก็เป็นทีมปกติเรานะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการต่อสู้ในด่านแรกนะฮะโซนิกครับได้เปิดฝั่งสีเงาอย่างแน่นอนฮะเพราะว่าตัวละครเราค่อนข้างที่จะเร็วนะครับโซนิกฝั่งสีเงาเปิดเข้าไปหนึ่งทีใส่อีกาโอ้โหยุงแดงน่าจะตีสามไปอีกหนึ่งทีเข้าไปหกแสนแล้วก็เตวินเตะเข้าไปสองแสนห้าแสดงว่าค่าพลังป้องกันค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะคราวนี้ทัตสึมากิครับ ultimate skill เข้าไปนะสามล้านหนึ่งนะเกวินเตะซ้ำเข้าไปเกวินครับ ultimate skill slide stun สัดเข้าไปจังหวะนี้สามล้านสี่แสนยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งแปดแสนแล้วยังไงเกวินเตะซ้ำครับยุงแดง ultimate skill ปาดเข้าไป สี่ล้านสามแสนโอ้โหขนาดอัดขนาดนี้นะครับตัวละครทั้งหลังนะฮะยังไม่ตายเลยนะเรียบร้อยเด้งฟอร์ตายไปหนึ่งทีเด้งฟอร์อีกหนึ่งทีแล้วก็อีกาครับสับเข้ามานะฮะพลังโจมตียังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีเอฟเฟกต์นะฮะเหมือนว่าจะเป็นสถานะการลดพลังโจมตีนะครับผมนี่ลดพลังโจมตีนะครับสำหรับอีกายุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้ามาหนึ่งทีคราวนี้ครับโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งจริงเอายาเข้าไปใส่อีกาตัวตรงกลาง ปั้งไม่ใช่ตัวข้างล่างนะฮะและยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอือหือ ไล่โจมตีซ้ำแค่ล้านเดียวนะถึงว่าเบามากเกวินไล่เตะซ้ำสามแสนแล้วครับและทาซึมากิครับฟูยุไก่กีเอเตะจังหวะนี้เข้าไปสองล้านหนึ่งแสนยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปแล้วก็เกวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งเกวินครับไล่เตะ ultimate skill ซัดเข้าไปฮะ slide stun ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำไปหนึ่งทีติด stun สามตัวแล้วไซตามะเข้ามาช่วยครับจังหวะนี้เออเหมือนในหนังนะฮะไม่ใช่เหมือนในอนิเมะเลยทีเดียวนะครับคราวนี้ต่อยไปหนึ่งครั้งยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งทีหนึ่งล้านหนึ่งล้านสี่แสนหรือว่าหนึ่งแสนสี่หมื่นเนี่ยผมก็ดูไม่ไม่ถนัดเหมือนกันนะฮะเออโอเคครับเราก็ผ่านอย่างง่ายดายนะฮะในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางมาสู่ด่านสุดท้ายนะฮะนั่นก็คือด่านโกเคตสึนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปสู้กันอ้าวเฮียกดไปแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราต่อสู้แบบธรรมดาทั่วไปเลยนะดูซิว่าโกเคสึจะ damage แรงขนาดไหนฮะโซนิกฝั่งซิงเงาเปิดเข้าไปก่อนหนึ่งทียุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งคราวนี้เกวินก็ไล่เตะไปนะครับสำหรับลูกน้องแล้วฟูยุไข่ขี่เอเตะไปจังหวะนี้ก็ไปสามล้านหนึ่งแสนยุงแดงไล่โจมตีซ้ำนะฮะตัวข้างหลังใกล้ตายเรียบร้อยแล้วเกวินครับสไลด์ stun จังหวะนี้ stun เข้าไปสามตัวแถวหน้าแต่โกเคสึไม่ได้ติด stun นะฮะได้ออก skill อย่างแน่นอนอ๋อแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น skill ธรรมดานะฮะสับเท้าอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วยุงแดงก็ไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งโกเคสึครับติดฟอยเข้าไปหนึ่งทีสับเท้าเข้ามาแล้วก็ต่อยเข้ามาหนึ่งทีจากตัวละครกิกกี้และยังไงต่อครับตัวละครกิกกี้ต่อยซ้ำไปหนึ่งทีโอ้โหแล้วก็ไล่ตีอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ตายไปนะฮะติดฟอสตายไปอัศวินขับเคลื่อนครับ ultimate skill ใส่แถวหน้าจังหวะนี้ซัดเข้าไปหนึ่งล้านหนึ่งแสนยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งทีฮะสิบเอ็ดล้านหรือหนึ่งล้านหนึ่งแสนอันนี้ผมก็ดูไม่ทันนะครับแล้วคราวนี้โซนิกฝั่งสีเงาจังหวะนี้ซัดเข้ามาหนึ่งทีสี่ล้านสี่ยุงแดงไล่โจมตีหนึ่งครั้งนะฮะเราจะใช้เกลวินนะครับ stun เข้าไปแค่สามตัวเราอยากดูนะฮะว่า damage โกเคสึ damage แรงขนาดไหนคราวนี้ฮะยุงแดงไล่โจมตีซ้ำไปหนึ่งทีเกลวินครับเตรียมตัว ultimate skill stun สไลด์บามสไลด์ stun ซัดเข้าไปยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งยุงแดงครับไล่โจมตีธรรมดาต่อยเข้าไปหนึ่งทีนะฮะจากตัวละครอย่างไซตามะยุงแดงไล่โจมตีหนึ่งครั้งโจมตีธรรมดาไปหนึ่งทียุงแดงไล่โจมตีข่าวนี้ครับเรามาดู damage โกเกสึกันดีกว่านะฮะมีคือมีนายโยซัดเข้ามาห้าสิบล้านไม่ก็ <laughs> ซัดธรรมดาเข้ามาเรียบร้อยโอ้โหห้าสิบล้านอ่ะสวิงขับเคลื่อนมาปาดหน้าเค้กจังหวะนี้เข้าไปสิบล้านไม่น่าให้ลอง damage เลยทีเดียวโดนทีเดียวแตกเลยนะข่าวนี้ครับโซนิกฝั่งสีเงายัดเข้าไปหนึ่งทีเข้าไปห้าล้านและยุงแดงไม่ไล่โจมตีนะครับเพราะยุงแดงตายเรียบร้อยอัศวินขับเคลื่อนครับเตรียมตัว ultimate skill นะฮะปิดฉากโกเคสึให้ได้นะฮะถ้าไม่ปิดฉากตายแน่นอนเกวินครับสไลด์ stun ซ้ายเข้าไปหนึ่งครั้งแต่ว่าในรอบที่สามไม่มีการ stun และโจมตีธรรมดาจากปุ่มบอมสับเท้าไปนะฮะจากตัวละครอย่างโกเคสึอัศวินขับเคลื่อนครับป่าหน้าเกกในจังหวะนี้ซัดเข้าไปเจ็ดล้านเจ็ดแสนอือหืออึดจัดจัดเดี๋ยวเราไปสู้นะฮะให้ชนะกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรากดข้ามไปนะผมคิดว่าน่าชนะไม่ยาก กดข้ามไปเรียบร้อยนะฮะผ่านอย่างง่ายดายนะฮะโหอย่าให้ถึง turn ที่สองนะครับถ้าถึง turn ที่สองเรียบร้อยตายอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรากดรับของรางวัลได้เพชรนะฮะหกสิบเพชรแล้วก็ได้ชิ้นส่วนฮีโร่สากลนะฮะมาสามแล้วเราก็กดรับของอีกนิดหน่อยนะฮะคราวนี้นะครับเราก็ล้างไว้ก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็กดผ่านสำรวจเรียบร้อยนะครับต่อไปนะฮะเราก็ไปสู้กับร้านชาบูชาซูชิป่ะใช่ไหมชาบูชิซูชิ <laughs> ร้านซูชินะฮะในด่านถัดไปนั่นเองนะครับผมในสนามถัดไปนะครับนี่ร้านซูชินั่นเองครับไอ้ที่มันมีตัวละคร เด็กนะฮะที่กระบองเหล็กนะครับต้องไปปกป้องนะฮะเออนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะeieikoคาสกิคนเดิมคนนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผ่านอย่างง่ายดายไม่ยากนะฮะแต่ว่าต้องมีเทคนิคนิดนึงนั่นก็คือจำเป็นต้องมีตัวละคร stun นะฮะเพราะว่าทุกตัวนะครับ damage แรงจริงๆนะครับสำหรับใครที่มีตัวละครเกลวินนะฮะก็ค่อนข้างที่จะดีไประดับหนึ่งนะครับต้องมีอาวุธสามดาวนะฮะเพราะว่า จะทำให้ติด stun สามตัว แต่ถ้าเกิดไม่มีอาวุธสามดาวก็ติด stun สองตัวหาตัว stun มาอีกสักตัวหนึ่งก็จะผ่านง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะเราลาไปกับตัวละครอย่างเกียโรเกโลบ๊ายบาย สวัสดีครับ